สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะอยู่คลองสามสิบนะคะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่าตำบลบางปะกดนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะโมเมจะมาอัปเดตที่ดินแปลงเหลือนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะ ด้านหลังนะคะ ติดริมคลองธรรมชาตินะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ กว้าง สิบ เมตรนะคะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะที่เห็นรถวิ่งนะคะ คือถนนสี่เลนสร้างใหม่นะคะ มาจากบางน้ำเปรี้ยวองครักษ์นะคะ มุ่งหน้าไปสระบุรีแก่งคอยได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะโมเมจะมาอัปเดตที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะเหลืออยู่ หก แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ จาก ยี่สิบสี่ แปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ น้ำไฟพร้อมนะคะ วันนี้นะคะมาถ่ายแค่คลิปสั้นๆนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ แล้วเราถมให้ฟรีนะคะ สูง เจ็ดสิบ เซนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมย์นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ